ฝากไปถึงน้องๆ เอเย่นยาทุกๆคนนะ น้องรู้ไหมว่าณปัจจุบันนี้นะ ยามันถูกมากแต่พวกเองยังทำอยู่มึงรู้ไหมว่ามันไม่คุ้มเลยซึ่งอัตราโทษมันสูง มึงเลิกได้มึงเลิกซะมึงเชื่อกูตอนนี้มึงอาจจะดูกูอยู่ลูกเมียมึงมีนะวันหนึ่งหากมึงเกม เมียมึงอาจจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นนะไอ้น้องนะพี่ฝากเตือนมันไม่คุ้มหรอกนะราคาสมัยก่อนยังสามร้อยสี่ร้อยสมัยกูล่อซื้อใหม่ๆทุกวันนี้ นะมึงเอามาทีละมัดทีละแถวเข้ามามึงรู้ไหมว่ามึงมาขายเม็ดละเศร้าบาทถือก็ตำคุงเศร้าได้เศร้ากูเตือนด้วยความหวังดีนะมาขายหาขันโบหูจักเห็ดหยังนะกับบ่ต้องสร้างปัญหาให้กับผู้อื่นมึงรู้ไหมว่ายามันทำลายประเทศทำลายเยาวชนวันหนึ่งลูกหลานมึงอาจจะเติบโตขึ้นมึงเลิกได้มึงเลิกซะ มันมึงค้าณเวลานี้กูบอกเลยว่ามันไม่ได้ทำให้มึงรวยเลยโทษยังเหมือนเดิมทุกอย่างยังเหมือนเดิมวันหนึ่งมึงพลาดมามันยากที่จะให้โอกาสมึงแก้ตัวกูฝากเตือนแล้วกันนะตามนี้กูรักเลยมาบอกมาเตือน